หลังจากที่เราได้ create ฟอร์มใหม่แล้วนะครับ เราจะสั่งให้ฟอร์มใหม่ประมวลผลนั้นทำได้อย่างไร ให้นักศึกษาเข้าไปที่ C sharp program cs นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เห็นตรงส่วนนี้ไหมนะครับ ตรงส่วนนี้ copy มาครับ copy เลยของเก่าก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อฟอร์มที่เราตั้งไว้คือ อี เอ็กซ์ สอง นะครับ Save แล้ว Run ฟอร์มสองขึ้น